สามสองหนึ่ง and action.
เราต้องเข้าใจก่อนว่านี่คือ เมล็ดพันธุ์ใหม่ ซึ่งกำลังถูกบ่มเพาะ อย่างตั้งใจ และ ดูเหมือนว่ามันเป็นข่าวดีมากที่มันมีแนวโน้มที่ดี เพราะว่าแต่ละคนนี้ก็ ไม่ธรรมดา
เราอยากทำหนัง ทุกคนอยากทำหนังที่ดีใช่ไหม มีไหนมีใครอยากไม่อยากทำหนังดี ถ้าเราอยากทำหนังดี แล้วเราไม่รู้ว่าหนังดีคืออะไร แล้วเราจะเรียนรู้ไปทางไหน
ได้ความรู้เกี่ยวกับการที่เราจะเป็นการที่เราจะแสดงหนัง หรือว่าการที่เราจะเป็นผู้กำกับอะไรต่างๆ
เรียนรู้ฝึกฝน ดูคลิปดูหนังบ่อยๆทำเลียนแบบเขาให้ได้ อยากเป็นผู้กำกับเก่งๆ ต้องทำตัวให้เก่งสิคิดงาน หัดกำกับลงกำกับหนังสั้นดู อยากตัดต่อก็ตัดสิทำให้เก่ง ถ้าเราเก่งอ่ะเราไม่ต้องกลัวใครอยู่แล้ว
อ่ะเราแสดงมากี่เรื่องแล้ว ณสถานที่อโคจรแห่งหนึ่ง นะอโคจรแห่งหนึ่งนะครับ คุณพบ ผู้ที่เบื่อหน่ายเมียขี้บ่น บ่นเหลือเกิน จนจะต้องออกมาหากินเล็กกินน้อยอยู่นอกบ้าน
Me sleep. I am tired of my grief.
คุ้มมากๆเลยค่ะแบบคุ้ม เปิดประสบการณ์เจอกับผู้กำกับทั้งห้าท่าน เจอกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ เป็นมิตรมากๆค่ะ
To love me. This is the night when these words
ขอบคุณพี่ๆวิทยากร พี่เลี้ยง แล้วก็พี่สตาฟทุกๆคนนะคะ สนุกมากๆเลยค่ะ
There are people who cannot speak.
สรุปของเมื่อวานนี้คือมันสนุกมากแล้วแล้วแล้ววิทยากรเขาโอเคทุกคน ที่วันนี้สิ่งที่วิทยากรเขาตั้งการเห็น ก็คือความเป็นทีมเขาพูดเลยว่าสิ่งที่พิสูจน์พิสูจน์เด็ก บี ซี รุ่นนี้ได้ก็คือความเป็นทีม เขาต้องการเห็นความเป็นทีมว่าทุกคนจะ support กันจะช่วยเหลือกันให้หนังเรื่องนี้ออกมาสำเร็จดีที่สุดขนาดไหนเขาไม่ได้ต้องการว่าหนังดีไม่ดีแต่เขาต้องการเห็นเห็นเด็ก บี ซี แสดงความเป็นทีมออกมา
Of the land.
เมื่อโตไปแล้วควรหันกลับมาดูตัวเองในวันนี้ว่าเราพยายามแค่ไหนที่จะไปถึงจุดนั้นให้ได้ค่ะ
ใช้ความรู้สึกเราตรงนั้นทำออกมาดูงานตัวเองแล้วก็วิจารณ์ว่าดีหรือไม่ดี ถ้ามันไม่ดีก็แก้อ่า
นั่นนะให้เดียว นี่ ปึ๊บเป็น medium medium shot ข้างในเลยมา
Song I heard when I was young, I'm buried for a night like this.
ซีนสาม take สอง cut สอง
ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่จะเปิดโลกทัศน์ให้นักเรียนได้เรียนรู้นอกห้องเรียนนะครับจาก ผู้มีประสบการณ์วิทยากรที่มีความสามารถ ซึ่งถือว่าเป็นความโชคดีของโรงเรียนของนักเรียนโรงเรียนปากคาดพิทยาคม ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็น สิ่งที่จะจุดประกายหรือสร้างแรงบันดาลใจ ให้เขานำความรู้ความสามารถหรือประสบการณ์ที่ได้รับในครั้งนี้ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์หรือใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคตต้องขอขอบคุณสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์แห่งประเทศไทยนะครับ ที่ท่านได้เสียสละเวลาและก็เสียสละทุกสิ่งทุกอย่างได้มา ให้ความรู้กับเด็กๆในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เราอยากทำถ้าเราอยากจะเก่ง คือเราก็ต้องหาความรู้ครับหาความรู้แล้วก็ฝึกฝน คือมันไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิด
และที่สำคัญคืออย่าเพิ่ง คิดว่า จะเดินเร็วอย่าเดินเร็วอย่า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 คิดว่าการวิ่งไปถึงจุดหมายเร็วมันคือสิ่งที่ประสบความสำเร็จแล้ว เดินช้าๆแต่มั่นคงและถ้ามั่นคงเมื่อไหร่เราจะเดินได้อย่างอย่างมีความสุขและสบาย
ต้องการเห็น คนทำหนังทุกคน ผลิตงานที่ดีๆออกมาให้มากที่สุดเพราะว่า เรารู้สึกว่าประเทศเราเนี่ยยังยังมีมีคอนเทนต์อีกเยอะเลยที่รอการเล่าเรื่องให้มีประสิทธิภาพ
ในฐานะที่เราเดินทางมาที่นี่เราก็ได้รู้สึกเป็นเกียรติ ที่ได้ คอนเน็กกับน้องๆเขา มีโอกาสสูงมาก ถ้าน้องเขาเจริญเติบโตแล้วโด่งดังขึ้นในวงการ บันเทิงเนาะ เราในฐานะที่กำลังจะเข้าโรงแล้วเรา สามารถรำลึกและพูดถึงได้ว่า เด็กคนนี้เราเคยพูดคุยกับเขาเนาะ